เมื่อเช้าตอนที่คุณลืมตาตื่นขึ้นมา สิ่งแรกที่แวบเข้ามาในหัวคืออะไรคะ ความสดใส หรือคำถามที่ปนความกังวลว่า วันนี้ฉันจะซวยเจอเรื่องแย่ๆอีกไหม ลองสังเกตดูดีๆสิคะ ว่าเรากำลังใช้ชีวิตเหมือนคนเล่นหวยกับความรู้สึกตัวเองอยู่หรือเปล่า หวยที่ชื่อว่าความสุขนะคะ เราตื่นมาแล้วก็ฝากความหวังของทั้งวันไว้กับปัจจัยเสี่ยงดวง ที่เราคุมไม่ได้เลย เราลุ้นว่าถ้ารถไม่ติด แปลว่าวันนี้ถูกหวยอารมณ์ดี แต่ถ้าก้าวขาเข้าออฟฟิศแล้วเจอเจ้านายหน้าบึ้งใส่ แปลว่าวันนี้ถูกกินเรียบ หมดตัวทางความรู้สึก คำถามคือทำไมเราถึงกล้าเอาสินทรัพย์ที่มีค่าที่สุดอย่างใจของเรา ไปวางเดิมพันบนกระดานที่คนอื่นเป็นคนเขย่าลูกเต๋าล่ะคะ วันนี้พิมจะชวนทุกคนมาเลิกเป็นนักพนันที่รอคอยโชคชะตา แล้วเปลี่ยนตัวเองเป็นเจ้ามือที่ล็อกผลลัพธ์แห่งความสุขได้ตั้งแต่ยังไม่ก้าวขาออกจากบ้าน เพราะเอาจริง ๆ แล้วทำไมเราต้องยอมยื่นปากกาให้คนอื่น มาเขียนบทให้เช้าของเราด้วยล่ะ จริงไหมคะ ความรู้สึกที่ต้องตื่นมาแล้วลุ้นว่าวันนี้โลกจะใจดีกับเราไหมวางความกังวลก้อนนั้นลงก่อนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการระบาย ในซีรีส์พิเศษ จูนใจก่อนเริ่มวัน อยู่กับพิมพ์ค่ะ ช่วงเวลาสั้นๆ ต่อจากนี้ พิมพ์อยากให้คุณคิดซะว่าเรากำลังนั่งจิบกาแฟอุ่นๆ คุยกันในมุมที่ปลอดภัยที่สุด เพื่อปรับคลื่นความถี่ในใจให้เสถียรก่อนที่เราจะเปิดประตูออกไปเจอกับโลกความเป็นจริง พิมพ์เข้าใจดีเลยค่ะว่า เช้าวันทำงานมันวุ่นวาย และเรียกร้องพลังงานจากเราแค่ไหน ไหนจะรถที่ติดแบบไม่เกรงใจใคร อีเมลที่เด้งเตือนตั้งแต่ยังไม่ทันลุกจากเตียง หรือแม้แต่ความหงุดหงิดเล็กๆ น้อยๆ ที่สะสม <sighs> บรรยากาศรอบตัวมันชวนให้เรารู้สึกว่า ฉันคุมอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมคะ เหมือนเราเป็นแค่ใบไม้ใบเล็ก ๆ ที่ต้องปลิวไปตามแรงลม จะสุขหรือทุกข์ก็ขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์รอบข้างจะพัดพาเราไปทางไหน แต่ในความวุ่นวายที่ดูเหมือนจะควบคุมไม่ได้นั้น พิมพ์มีความลับอย่างหนึ่งจะบอกค่ะ จริงๆ แล้ว ท่ามกลางพายุอารมณ์พวกนั้น มีสิ่งหนึ่งที่เราควบคุมได้เสมอ เปรียบเหมือนอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในบ้านใจของเรา แต่เรามักจะเผลอลืมเปิดสวิตช์มัน ลองจินตนาการดูสิคะ ว่าถ้าเราไม่ต้องคอยเปลี่ยนสีตามสภาพอากาศรอบข้าง แต่เป็นคนกำหนดอุณหภูมิใจได้เอง มันจะเป็นยังไง และเจ้าอุปกรณ์ที่ว่านั้น มันทำงานต่างจากความคุ้นเคยของเราแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยล่ะค่ะ ซึ่งพอมองให้ลึกลงไปในความวุ่นวายเหล่านั้น พิมพ์อยากชวนคุณตั้งคำถามสำคัญกับตัวเองดูสักนิดค่ะ ว่าจริงๆ แล้ว ปฏิกิริยาของเราที่มีต่อโลกภายนอก มันกำลังทำงานแบบไหนกันแน่ ระหว่างการเป็นปรอทวัดไข้ หรือการเป็นเครื่องปรับอากาศ ลองจินตนาการภาพตามพิมพ์นะคะ ปรอทวัดไข้หรือเทอร์โมมิเตอร์เนี่ย หน้าที่ของมันคืออะไรคะ หน้าที่เดียวของมันคือการสะท้อนสิ่งแวดล้อมอย่างซื่อสัตย์ที่สุด ถ้าอากาศข้างนอกร้อน ปรอทก็ต้องพุ่งสูงขึ้นตาม ถ้าอากาศเย็นลง ปรอทก็หดตัวลงทันที มันไม่มีสิทธิ์เลือก ไม่มีสิทธิ์ต่อรอง และที่สำคัญ มันไม่มีสมองที่จะกำหนดค่าของตัวเอง และน่าตกใจไหมคะ ที่พวกเราหลายคนใช้ชีวิตในแต่ละวันด้วยโหมดนี้โดยไม่รู้ตัว ลองนึกถึงเหตุการณ์เมื่อเช้านี้ก็ได้ค่ะ สมมติคุณกำลังขับรถออกจากบ้าน อารมณ์ดีๆ เปิดเพลงโปรดฟัง จู่ๆมีรถคันข้างหลังปาดหน้าแซงเข้าชิว เข้าชิดกันชนแบบน่าเกลียดเลย วินาทีนั้นเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราเป็นปรอท ตัวเลขความเดือดของเราจะพุ่งปรี๊ดตามความแย่ของรถคันนั้นทันทีค่ะ <sighs> หัวใจเต้นแรง มือบีบพวงมาลัยแน่น ปากเริ่มบ่นด่า ขับรถภาษาอะไรวะเนี่ย อารมณ์ของคุณถูกกระชากจาก100ลงสู่ศูนย์หรือจากศูนย์พุ่งไป100เพียงเพราะการกระทำของคนแปลกหน้าเพียงคนเดียว เห็นภาพไหมคะ ว่าในสมการนี้อำนาจอยู่ที่ใคร ไม่ใช่อยู่ที่คุณนะคะ แต่อำนาจในการกำหนดความสุขของคุณ ดันไปอยู่ในมือของคนขับรถคันนั้น คนที่คุณไม่รู้จักด้วยซ้ำเขาเหยียบคันเร่งแซงคุณปุ๊บ เขากดปุ่มให้คุณโกรธได้ปั๊บ คุณกลายเป็นเหยื่อของสถานการณ์โดยสมบูรณ์ นี่แหละค่ะ คือชีวิตแบบปรอทวัดไข้ ชีวิตที่ทำได้แค่ react หรือตอบสนองไปตามแรงเหวี่ยงของโลก แต่ทีนี้ลองเปลี่ยนใหม่ค่ะ ลองจินตนาการถึงเครื่องปรับอากาศหรือ Thermostat ดูบ้าง สิ่งนี้ทำงานต่างกันอย่างสิ้นเชิง เครื่องปรับอากาศมีหน้าที่กำหนดอุณหภูมิที่ต้องการไว้ล่วงหน้า สมมุติเราตั้งค่าไว้ที่ 25 องศา ไม่ว่าแดดข้างนอกจะแผดเผาร้อนระอุแค่ไหน หรือฝนจะตกหนักจนหนาวสั่นยังไง หน้าที่ของมันคือการทำงานหนัก เพื่อรักษาอุณหภูมิภายในห้อง ให้คงที่อยู่ที่ 25 องศาเสมอ กลับไปที่รถคันเดิม สถานการณ์เดิมเลยค่ะ โดนปาดหน้าเหมือนเดิม แต่คราวนี้ mindset คุณคือเครื่องปรับอากาศ คุณตั้งค่าอุณหภูมิใจไว้แล้วว่า เช้านี้ฉันจะสงบ วันนี้ฉันจะ productive วินาทีที่รถพุ่งเข้ามาปาดหน้า แน่นอนค่ะ สัญชาตญาณความตกใจมันเกิดขึ้น
แต่แทนที่จะปล่อยให้ปรอทแตก ระบบคอมเพรสเซอร์ในใจคุณจะทำงานทันที คุณจะดึงสติกลับมาแล้วบอกตัวเองว่า โอเค เขาคงรีบ แต่ความรีบของเขาไม่ใช่เรื่องของฉัน และฉันจะไม่ยอมให้มารยาทแย่ๆของใคร มาทำลายเช้าวันดีๆ ที่ฉันตั้งใจไว้แล้ว คุณอาจจะแค่เบรก หายใจเข้าลึกๆ แล้วขับต่อไปตามจังหวะของคุณ ไม่มีการบีบแตรยาวเหยียด ไม่มีการตะโกนด่าไล่หลัง เพราะคุณรู้ตัวว่าอำนาจในการควบคุมความรู้สึกยังอยู่ในมือของคุณ100%นี่คือความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่มากนะคะ ระหว่างการใช้ชีวิตแบบ reactive ที่รอให้โลกรอบตัวมากระทำแล้วเราค่อยตอบโต้ กับการใช้ชีวิตแบบ proactive ที่เราเป็นฝ่ายกำหนดบรรยากาศของตัวเองไว้ล่วงหน้า พิมอยากให้คุณลองถามตัวเองชัดๆ ตอนนี้เลยค่ะว่า ที่ผ่านมาคุณเผลอยื่นรีโมทคอนโทรลชีวิตตัวเอง ให้คนอื่นกดเล่นอยู่หรือเปล่า คุณยอมให้คำพูดลอยๆ ของเพื่อนร่วมงาน ยอมให้รถติด หรือยอมให้ดินฟ้าอากาศมาเป็นตัวกำหนดไหมว่า วันนี้จะเป็นวันที่ดีหรือแย่ ถ้าคำตอบคือใช่ มันถึงเวลาแล้วค่ะ ที่เราต้องทวงอำนาจนั้นคืนมา เลิกเป็นแค่ปรอทที่อ่อนไหวไปตามลมปากคนอื่น แล้วเริ่มติดตั้งระบบ Thermostat ให้กับใจตัวเอง จำไว้นะคะ ไม่ว่าพายุข้างนอกจะแรงแค่ไหน ภายในใจเราต้องเป็นคนกำหนดเองว่า ที่นี่อุณหภูมิเท่าไหร่ และถ้าคุณเริ่มรู้สึกแล้วว่า เออ จริงด้วย ฉันอยากเป็นคนคุมเกมบ้าง ต้องทำยังไง ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะพิมมีพิมพ์เขียวที่จะช่วยให้คุณติดตั้งระบบนี้ได้จริงแบบทีละขั้นตอน เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ทีนี้เมื่อเราตัดสินใจอย่างเด็ดขาดแล้วว่า เราจะไม่ยอมเป็นแค่ปรอทวัดไข้ที่อารมณ์ขึ้นลงตามสภาพอากาศรอบข้างอีกต่อไป แต่นับจากวินาทีนี้ เราคือ Thermostat ผู้กำหนดอุณหภูมิของตัวเองคำถามสำคัญที่พิมพ์เชื่อว่าทุกคนกำลังถามก็คือ แล้วไอ้เจ้าปุ่มควบคุมที่ว่าเนี่ย มันหน้าตาเป็นยังไง และเราจะติดตั้งระบบนี้ลงในสมองของเราให้ใช้งานได้จริงตั้งแต่วันนี้เลยได้ยังไงคำตอบอยู่ในมือของคุณแล้วค่ะ เพราะพิมพ์ได้สรุปออกมาเป็นพิมพ์เขียว 3 ขั้นตอน ที่จะเปลี่ยนคุณจากผู้ถูกกระทำให้กลายเป็นผู้คุมเกมอารมณ์ได้อย่างเบ็ดเสร็จ ขอให้ฟังแล้วลองจินตนาการภาพตามนะคะ เพราะนี่คือกลยุทธ์ที่คุณต้องเริ่มใช้ทันทีในเช้าวันพรุ่งนี้ เริ่มกันที่method ที่ 1 พิมพ์เรียกมันว่า Set Your Temperature หรือการตั้งค่าอุณหภูมิใจค่ะ คุณลองสังเกตไหมคะว่า คนส่วนใหญ่เริ่มต้นเช้าวันใหม่แบบไหน ทันทีที่ลืมตา สิ่งแรกที่ทำคือคว้ามือถือมาไถดูข่าว เช็คไลน์กลุ่ม หรือดูโซเชียลมีเดีย การทำแบบนั้นมันเหมือนกับคุณตื่นมาแล้วรีบวิ่งออกไปนอกระเบียง เพื่อเช็คว่าวันนี้ข้างนอกร้อนหรือหนาว แล้วก็ปล่อยให้ข่าวร้าย หรือข้อความแย่ๆเข้ามากำหนดอารมณ์ของคุณตั้งแต่ยังไม่ทันลุกจากเตียง นั่นคือวิถีของปรอทวัดไข้ค่ะ แต่คนที่เป็น Thermostat จะทำตรงกันข้าม สิ่งแรกที่คุณต้องทำหลังตื่นนอน ไม่ใช่การเช็คโลกภายนอก แต่คือการระบุค่าลงไปในใจตัวเองอย่างชัดเจน เหมือนคุณเดินไปหมุนปุ่มแอร์เลยว่า วันนี้ฉันขอตั้งค่าอารมณ์ไว้ที่โหมดสงบ 25 องศา หรือถ้าวันนี้มีโปรเจกต์สำคัญ คุณอาจจะสั่งตัวเองว่า วันนี้ขอโหมดกระตือรือร้น พลังงานสูง 18 องศา เคล็ดลับคือ คุณต้องพูดกับตัวเองหรือเขียนลงไปในไดอารี่เลยค่ะว่า ไม่ว่าวันนี้รถจะติด หรือลูกค้าจะเหวี่ยง ฉันจะรักษาอุณหภูมิใจไว้ที่ 25 องศาเท่าเดิม การปักธงแบบนี้คือการส่งคำสั่งไปยังสมองว่า วันนี้ฉันเป็นเจ้านาย และนี่คือบรรยากาศที่ฉันอนุญาตให้เกิดขึ้นในใจฉันเท่านั้น
ต่อมาเมื่อเราก้าวขาออกจากบ้าน แน่นอนค่ะว่า โลกแห่งความจริงไม่ได้ใจดีกับเราเสมอไป นี่คือเวลาที่คุณต้องใช้ method ที่ 2 นั่นคือ The Override Button หรือปุ่มฉุกเฉินกู้คืนระบบ สมมุตินะคะ คุณขับรถอยู่ดีๆ แล้วมีคนปาดหน้า หรือเดินเข้าออฟฟิศมาแล้วเจอนายหน้าบึ้งใส่ ตามสัญชาตญาณเดิม ปรอทของคุณมันจะพุ่งปรี๊ด ความโกรธ ความนอยมันจะตีขึ้นมาทันที จังหวะนี้แหละค่ะ คือวินาทีชี้ขาด แทนที่จะปล่อยให้ตัวเองไหลไปตามอารมณ์นั้น ให้คุณจินตนาการว่ามีปุ่มสีแดงขนาดใหญ่อยู่ในหัว ให้คุณกดปุ่มนั้นดังปึ้ง เพื่อสั่ง override หรือยกเลิกระบบอัตโนมัติทันที
วิธีการกดปุ่มทำได้ง่าย ๆ ด้วยการหายใจเข้าลึกๆ กลั้นหายใจไว้ 3 วินาที แล้วบอกตัวเองในใจด้วยน้ำเสียงที่เด็ดขาดว่า หยุด ฉันไม่ใช่เหยื่อของสถานการณ์นี้ หรือ เรื่องนี้ไม่คุ้มค่าให้ฉันต้องเปลี่ยนอุณหภูมิใจของตัวเอง การกดปุ่ม override ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่รู้สึกโกรธนะคะ เรายังรู้สึกได้ แต่เราเลือกที่จะรีเซ็ตตัวเองกลับมาที่ค่าเดิมที่เราตั้งไว้ตอนเช้า ไม่ยอมให้เรื่องแย่ๆแค่ 5 นาที มันลากยาวทำลายเวลาที่เหลืออีก 23 ชั่วโมงของคุณ และสุดท้ายเพื่อให้การคุมเกมของคุณสมบูรณ์แบบ คุณต้องมี method ที่ 3 Insulate Your Mind หรือการสร้างฉนวนกันเสียงรบกวน บ้านที่ติดแอร์เย็นฉ่ำจะไม่มีความหมายเลย ถ้าผนังบ้านมีรูรั่วที่ปล่อยให้ความร้อนข้างนอกเข้ามาได้ตลอดเวลาจริงไหมคะ ใจของคุณก็เหมือนกัน ในแต่ละวันคุณจะเจอมลภาวะทางอารมณ์เต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นเสียงบ่นของเพื่อนร่วมงาน ข่าวลือซุบซิบ หรือดราม่าในโซเชียล หน้าที่ของคุณในฐานะ Thermostat คือการติดตั้งฉนวนกันความร้อนให้กับจิตใจ ด้วยการฝึกแยกแยะให้คมกริบว่า อะไรคือสิ่งที่ฉันควบคุมได้ และอะไรคือสิ่งที่ฉันควบคุมไม่ได้ ถ้าเป็นเสียงบ่นของคนอื่น นั่นคืออากาศภายนอก ตัดทิ้ง รถติด ฝนตก นั่นคือสภาพแวดล้อม ตัดทิ้ง ให้คุณโฟกัสเฉพาะสิ่งที่คุณทำได้ นั่นคือปฏิกิริยาของคุณ การกระทำของคุณ และคำพูดของคุณ ลองจินตนาการว่าคุณมีกระจกนิรภัยกั้นอยู่ ใครจะร้อนรนยังไง คุณแค่มองเห็น รับรู้ แต่ความร้อนนั้นแผ่เข้ามาไม่ถึงใจคุณ ลองทบทวนดูนะคะ 1. ตั้งค่าอุณหภูมิใจทันทีที่ตื่น 2. กดปุ่ม Override เมื่อเจอแรงกระแทก และ 3. สร้างฉนวนป้องกันเสียงรบกวนภายนอก 3 ขั้นตอนนี้ไม่ใช่แค่ทฤษฎีสวยหรู แต่มันคือการกู้คืนอำนาจในชีวิตของคุณกลับคืนมา
มันคือการประกาศอิสรภาพว่า ต่อให้โลกข้างนอกจะพายุเข้าหนักแค่ไหน แต่พื้นที่ภายในใจตรงนี้ คุณคือผู้บัญชาการแต่เพียงผู้เดียว และนั่นคือความหมายที่แท้จริงของการเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองค่ะ ฟังดูเหมือนเรื่องเล็กน้อยนะคะ แต่เชื่อพิมพ์เถอะค่ะ ว่าการเปลี่ยนบทบาทจากคนที่คอยรับอารมณ์ มาเป็นคนที่กำหนดอารมณ์ มันคือจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของวัน เมื่อเรามองภาพรวมทั้งหมดของสิ่งที่เราคุยกันมา มันไม่ใช่แค่เทคนิคทางจิตวิทยา แต่มันคือวิถีของคนที่เป็นเจ้าของชีวิตตัวเองจริง ๆ สรุปง่ายๆ ให้เราพกติดตัวไปใช้ทันทีที่ก้าวออกจากบ้านนะคะ เริ่มจากเซตคือการตั้งค่าอุณหภูมิใจให้ชัดเจนตั้งแต่ลืมตาตื่น ตามด้วย Reset เมื่อไหร่ที่รู้ตัวว่ากำลังรวน ให้กดปุ่มเริ่มใหม่ทันที อย่าปล่อยให้อารมณ์ขุ่นมัวลากยาว และสุดท้าย Insulate คือการสร้างฉนวนกันความร้อน ปกป้องใจเราจากคำพูดแย่ๆ หรือบรรยากาศที่เป็นพิษ ลองจินตนาการดูสิคะ ถ้าเรามีทั้ง 3 อย่างนี้เป็นเกราะป้องกัน ไม่ว่าโลกภายนอกจะเหวี่ยงใส่เราแรงแค่ไหน ใจเราก็จะยังคงเสถียรและทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดเสมอ เพราะมีประโยคหนึ่งที่พิมพ์อยากฝากไว้ให้คิดก่อนเริ่มวันค่ะ วิธีทำนายอนาคตที่ดีที่สุด คือการสร้างมันขึ้นมาด้วยใจเราเอง โลกใบนี้จะร้อนเป็นไฟหรือจะเย็นสบาย ความจริงแล้วมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ ข่าวในทีวี หรือเสียงบ่นของเจ้านาย แต่อยู่ที่ว่าคุณเป็นคนปรับอุณหภูมิใจไว้ที่เท่าไหร่ คุณมีสิทธิ์เลือกเสมอค่ะ ว่าจะเป็นแค่ปรอทวัดไข้ที่ขึ้นลงตามสิ่งแวดล้อม หรือจะเป็น Thermostat ที่ควบคุมบรรยากาศรอบตัว แล้วสำหรับวันนี้คุณตั้งใจจะปรับอุณหภูมิชีวิตไว้ในโหมดไหนคะ จะเป็นโหมด Active ที่พร้อมลุยไฟแบบมีความสุข หรือจะเป็นโหมด Calm ที่สงบเย็นสยบความวุ่นวาย ลองพิมพ์บอกพิมพ์ในคอมเมนต์หน่อยนะคะ พิมพ์อยากรู้ว่าวันนี้เพื่อนๆเตรียมอาวุธทางใจแบบไหนกันบ้าง และถ้าใครรู้สึกว่าแนวคิดนี้ช่วยให้ใจเบาขึ้น หรือทำให้พร้อมรับมือกับวันหนักๆได้ดีขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม หรือแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนที่กำลังต้องการฉนวนกันความร้อนให้กับใจด้วยนะคะ จำไว้นะคะ อย่าปล่อยให้โลกเปลี่ยนคุณ แต่จงใช้ใจที่มั่นคงของคุณเปลี่ยนโลกใบนี้ ขอให้วันนี้เป็นวันที่คุณคุมเกมได้อย่างสมบูรณ์แบบค่ะ สวัสดีค่ะ